Which of the following is transport to the lymphatic system after absorption? Lymphatic เนี่ยขีดเส้นใต้ไว้นิดนึงให้หน่อยแล้ว Lymphatic หมายถึงเอ่อท่อระบบน้ำเหลือง Lymphatic หมายถึงระบบน้ำเหลือง
ระบบน้ำเหลืองโอเคครับ
Absorb absorb ก็แปลว่าการดูดซึมนะครับ absorb ก็แปลว่าการดูดซึม transport ก็แปลว่าเป็นการเคลื่อนที่ผ่านส่งผ่านอะไรเทือกๆเนี้ย On which of following is transport to lymphatic system after absorption ก็คือเอ่ออะไรเนี่ยที่มันจะมีการส่งไปยังระบบน้ำเหลืองหลังจากที่ร่างกายของเราได้ทำการดูดซับแล้วนั้นคำว่าดูดซับในความหมายนี้น่าจะหมายถึงดูดซับสารอาหารนะครับหรือหมายถึงดูดซึมสารอาหารนั่นเองอ่ะโอเคงั้นทุกคนดูตามคุณครูครับเรื่องระบบดูดซึมอาหารที่ตำแหน่งลำไส้เล็ก small intestine ในการดูดซึมของเรานะเออเคยมีข้อสอบออกมาด้วยแหละ
วิลลัส โอ้
คือถ้าเขาถามว่ากระเพาะอาหารดูดซึมสารอาหารได้ไหม
ได้
กระเพาะอาหารดูดซึมสารอาหารได้ไหม
ได้
เธอต้องตอบว่าไม่ได้
ได้
อ้อ
ถ้าสารอาหารนะไม่ได้ดูดซึมโปรตีนดูดซึมคาร์โบไฮเดรต
ดูดซึมแอลกอฮอล์เหรอคะ
ซึมไขมันพวกนี้ไม่ได้
อ๋อ
งั้น
แต่ถ้า
ดูดซึม
กระเพาะ
ถามว่า
ได้แต่
อาหารไว้ทำอะไรอะครับ
ดูดซึมยาดูดซึมยา
วิตามิน อ๋อยา
ได้ไหมได้
ได้
หรือดูดซึมแอลกอฮอล์ได้ไหมได้
ได้
คืออย่าลืมนะแอลกอฮอล์กับยาเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าสารอาหารเด้อถ้าสารอาหารเธอต้องประเภทโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเทือกๆเนี้ยถึงจะเรียกว่าสารอาหารโอเคไหมครับ
น่ามีประโยชน์
แต่ว่าตัวตัวกระเพาะเองอ่ะที่มันดูดซึมก็ยังถือว่าดูดซึมได้น้อยนะคือเขาแค่ใช้คำศัพท์ว่าพอดูดซึมได้หรือดูดซึมได้นิดหน่อยแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวหลักในการดูดซึมเพราะว่าตัวหลักในการดูดซึมจริงๆแล้วก็ยังคงเป็นลำไส้เล็กเหมือนเดิมนั่นแหละไอ้ตัวผนังของลำไส้เล็กมันก็จะมีไอ้ตุ่มๆขึ้นมานะครับในภาพนี้เนาะก็จะมีตุ่มๆขึ้นมาเราเรียกมันว่าวิลลัส
วิลลัส
วิลลัสวิลไลนะครับวิลลัสก็เป็นเอกพจน์วิลไลก็จะเป็นพหูพจน์ถ้ามีหลายๆอันก็เรียกว่าวิลไลถ้าเราพูดถึงอันเดียวก็เรียกว่าวิลลัสในกลุ่มของวิลลัสเราเอาวิลลัสตัวนี้มาทำการซูมมันเข้าไปอันนี้คือวิลลัสนี่เนี่ยซูมหนึ่งอันนะครับ
อือหือ
ที่ผิวของมันเอากล้องจุลทรรศน์ส่องไปอีกรอบเธอก็จะเห็นเป็นอันเล็กๆๆๆๆๆๆๆเต็มไปหมดเราจึงตั้งชื่อมันว่าไมโครวิลลัสนั้นคำว่าไมโครก็แปลว่าโคตรเล็กเลยใช่ไหมครับ
ก็มี อันเล็กๆอีก ไมโครวิลลัส
ดูภาพตามนะครับ microvillus นะครับอยู่ตรงนี้นะ ในภาพก็เป็นสีชมพูนะครับ microvillus ในภาพนี้ มันก็คือการดูดซึมอาหาร จากนั้นอาหารมันก็จะมีการแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำสารใดก็ตามที่ละลายน้ำมันก็จะเข้าสู่ capillary capillary ก็คือพวกเส้นเลือดฝอยต่างๆซึ่งก็จะเข้าสู่เส้นเลือด artery เส้นเลือด vein กลุ่มเทือกๆนี่แหละ artery vein capillary ก็จะอยู่ในหลอดเลือดชนิดเดียวกันนะครับเรียกว่าดูดซึมเข้าสู่ capillary แต่ถ้าเป็นพวกที่มันไม่ละลายน้ำ พวกที่มันไม่ละลายน้ำจะดูดซึมเข้าสู่ lymphatic system ก็คือระบบท่อน้ำเหลือง
Lymphatic system
นะครับเขาเรียกว่าระบบท่อน้ำเหลืองเขียนตามนะครับระบบท่อน้ำเหลือง lymphatic system จะดูดซึมเข้าไป
Lymphatic system
เพราะฉะนั้น สองอันนี้แยกจากกัน
อืม
ละลายน้ำไปอยู่ใน capillary ละลายในไขมันไปอยู่ใน lymphatic system
อยู่ Lymphatic
อ่าโอเคนะครับคือต้องแยกกันนะเพราะฉะนั้นเธอก็ต้องไปพิจารณาว่าไอสารนั้นน่ะละลายน้ำไหม
ครับผม
ตัวอย่างเช่น วิตามิน ถ้าวิตามินละลายน้ำได้โอเค ก็จะเข้าสู่ capillary วิตามินนั้นไม่ละลายน้ำเลยโอเคเข้าสู่ lymphatic system แค่แหละ ส่วนสารอาหารทั่วๆไปก็คือพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตนะสองตัวนะ หลังจากที่มันย่อยที่สุดของที่สุดของที่สุดแล้วเนี่ยกลุ่มพวกนี้ละลายน้ำได้มันก็เลยเข้าไปสู่ในส่วนของ capillary ส่วนพวกตระกูลไขมันน่ะที่สุดของที่สุดมันก็ไม่ละลายน้ำดังนั้นก็จะเข้าสู่ lymphatic system ทันไหมครับงั้นหน้าที่ของเธอคืออะไร เช็คว่ามันละลายน้ำหรือเปล่าก็แค่นั้นแหละมา เดี๋ยวมาตอบคำถามกันสิ ข้อไหนดี อ่ะ ข้อนี้ครูช่วยตัด choice ให้สอง choice ละกัน ครูช่วยตัด choice ให้สอง choice
แต่ข้อสองครับ ข้อสอง
choice ที่ครูจะตัดนะตั้งใจฟังดีๆนะลูก
ข้อสามกับข้อสี่แน่นอน
เวลาที่เราเลือกเนี่ยเมื่อกี้ครูบอกว่า ตัวที่มันจะไป lymphatic system ได้แปลว่าต้องไม่ละลายน้ำใช่ไหม
วิตามินดีกับวิตามินบี
ไม่ละลายน้ำใช่ไหมตัวที่คุณครูจะตัดก็คือ
สามกับ
amino acid ตัวนี้ละลายน้ำ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะไม่ตอบ amino acid ตัวนี้ละลายน้ำคุณครูก็จะไม่ตอบ กลูโคสอุ้ยน้ำตาลรู้ชัดๆละลายน้ำแน่นอน
เฮ้ย โอ้ย
ต้องป่ะ คือน้ำตาลนะน้ำตาลก็ละลายน้ำสิก็ไม่ตอบแน่นอนเพราะฉะนั้นก็มีเลือกตอบแค่สองอันเท่านั้นที่เป็นไปได้คือไม่สามก็สี่
มองไม่เห็น ฮะ
โอเคเปิดรับคำตอบครับส่งมาให้ใหม่สิ
อีกแล้วใช่ไหมครับ
เฉลยตัวที่ไม่ละลายน้ำก็คือ
วิตามินเอ
N N วิตามิน A
เอ
นั่นเองที่ไม่ละลายน้ำนะ ครับ
A D E K ไม่ละลายน้ำ
อ่าทุกคนจดไปเพิ่มเติม A D
E
E K
K
พวกนี้ไม่ละลายน้ำเลยส่วนที่ละลายน้ำก็คือ B C B C จะสามารถละลายน้ำได้ส่วน
B C
A D K นั้นละลายน้ำบ่ได้เด้อ เอาจดไปด้วยนะครับเพิ่มเติมไป